บรรยากาศ หลังตลาดห้วยขวางครับทุกคน บรรยากาศหลังตลาดห้วยขวางครับพาชมบรรยากาศ รถเยอะแยะเลยครับทุกคน ซื้อหนังไก่ครับ มาชมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ตามชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วย ถือกล้องแป๊บ รีวิว
ใช่
บรรยากาศตอนเช้าแป๊บ
แต่ว่าอากาศร้อนมากเหงื่อออกอะ ร้อนมาจากไหนก็ไม่รู้ แดดส่องหานี้ไม่ร้อนก็ไม่แปลกหรอกโอ้โห
สิบสองยี่สิบเอ็ดสิงหา
จะบอกว่า
ป้ายป้าย <laughs> มี มีงานสนามกีฬาอีกแล้วสิบสองยี่สิบ
สนามกีฬา จะมีงานอีกแล้วนะคะ ใครสนใจก็มาได้นะคะ
งาน งานสนามกีฬาอยู่
อีกแล้วอะมีอีกแล้วอะ นี่เราจะมาแวะเซเว่นกันอีกรอบนึงค่ะ
นะ มองท้องฟ้าทุกคน นี่สนามกีฬาห้วยขวางนะ วันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดนะครับมีงานสนามกีฬา ชิมชอบใช้อีกแล้วว่างๆมาเที่ยวกันนะครับทุกคน สนามกีฬาห้วยขวางจะมีงานอีกแล้วครับทุกคน เชิญชวนมาเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พาชมบรรยากาศตอนเช้าแค่นี้ก่อน ฝนเซะๆมาอีกแล้วแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า